ขนลุกไปตามๆกัน หลุดโฟกัส กรีนอัษฎาพร ร่วมรำระบำนาคนารี ทำชาวเน็ตแห่ทัก สำหรับละครเรื่องพนมนาคาทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่ได้คู่พระนางอย่างกรีนอัษฎาพร กับตรีพรพัฒน์มาร่วมงานกันครั้งแรก กระแสตอบรับดีมากๆเลยค่ะ เนื้อเรื่องของละครนั้นเกี่ยวกับพญานาค เลยทำให้มีแฟนละครติดตามเยอะมากค่ะ ล่าสุดกรีนได้ออกมาเผยภาพตัวเอง ที่ไปร่วมรำกับพี่น้องชาวนครพนม ในงานไหลเรือไฟ งานนี้บอกเลยว่าสวยจัดเต็มเลยค่ะ โดยกรีนระบุว่างานไหลเรือไฟปีนี้ดีใจ ที่ได้มาร่วมรำกับชาวนครพนม จริงๆเป็นความตั้งใจที่จะมารำเพื่อขอขมากรรมพ่อปู่ แล้วก็ได้มาจริงๆ ต้องขอบคุณทางททท.ช่องวัน สามสิบเอ็ด ขอบคุณผู้ว่านครพนม และผู้ใหญ่อีกหลายๆท่าน ที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นค่ะ ขอบคุณที่ให้โอกาสหนู ได้มาระบำนาคนารีอีกครั้งนะคะ และที่สำคัญหมอเอเชียกับพนมนาคา เหลือแค่ ห้า อี พี เท่านั้น ห้ามพลาด จันทร์อังคาร ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ แต่งานนี้ทำเอาชาวเน็ตโฟกัสผิดจุด แห่ทักที่สายตาของกรีน ว่าตอนที่รำนั้น สายตาดูแข็งและดุมากๆ ทักกันรัวๆเลยว่า ตอนรำตาแข็งๆ คิดไปเองหรือเปล่า เหมือนไม่ใช่พี่กรีนเลย เห็นเหมือนกันมีอยู่ช่วงหนึ่ง สายตาดูแล้วน่าขนลุก เหมือนในละครเลย ที่เอเชียโดนสะกดจิตให้ขึ้นไปรำ สายตาตอนนั้นเหมือนเลยดุขลัง เห็นแล้วก็ขนลุกตามไปด้วยเลยล่ะค่ะ แต่กรีนคือรำสวยงามสง่ามากๆ